วันฮาโลวีนถ้าไม่รู้จะไปไหนกัน ล้อมวงมาฟังเรื่องชวนขนหัวลุกกับคุยเพลินเรื่องใกล้ตัว จะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหลอนที่เกาะตุ๊กตาผี Islands of the Dead Doll ที่แม๊กซิโก พร้อมพิสูจน์กันแล้วนะ เกาะตุ๊กตาผีอยู่ที่คลองโซชิมิลโก อยู่ทางตอนใต้ของแม๊กซิโก เกาะนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย นอกจากตุ๊กตา ตำนานเล่ากันว่า ดอนจูเลียส ซานดาน่า ฤาษีที่อาศัยอยู่เกาะนี้คนเดียว เป็นเวลา 50 ปี เขาได้พยายามค้นหาศพเด็กหญิงที่จมน้ำตายเพื่อมาทำพิธี แต่หายังไงก็ไม่เจอ จนกระทั่งฤดูน้ำแล้ง เขาพบเพียงตุ๊กตาที่น่ากลัวหนึ่งตัวอยู่ที่ก้นบ่อ เขาจึงพาตุ๊กตากลับมาที่บ้านและแขวนไว้บนต้นไม้ เขาเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้คือเด็กหญิงที่จมน้ำตาย เขามักจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ร้องเพลง ทำให้เขากลัวมาก เขาจึงเริ่มนำตุ๊กตามาไว้บนเกาะและแขวนไว้บนต้นไม้ทั่วเกาะ เพราะเชื่อว่าเด็กหญิงจะมีเพื่อน เล่าลือกันว่า ชาวบ้านที่มาตกปลามักจะหาปลาไม่ได้เลย นอกจากตกได้แต่ตุ๊กตา และได้ยินแต่เสียงร้องโหยหวน และได้พบกับตุ๊กตาที่หันศีรษะได้ ปัจจุบันนี้เกาะตุ๊กตาผีสิงเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่ชอบความลี้ลับและท้าทาย ขอเตือนนะว่า เวลาเข้าไปแล้ว อย่าหยิบตุ๊กตากลับมาเด็ดขาด เราเตือนคุณแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คุยเพลินเรื่องใกล้ตัวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ